ตัดหญ้ายังไงไม่ให้กระจาย ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่ามื้อนี้ก็อยู่กับวิถีไทบ้านการเป็นอยู่นะครับผม มื้อนี้เอาไปยังครับเสก
ตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าให้งัวครับ
ไปตัดหญ้าให้งัวพี่น้องงัวสี่ตัวยากน้ำมันอยู่เบิดมือพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาในคอนเทนต์ที่ว่า ตัดหญ้ายังไงไม่ให้กระจายนะครับผม เดี๋ยวจะมีวิธีการแบบใดไปรับชมกันเลยครับพี่น้อง นี่เฮาก็ เตรียมเครื่องเตรียมหยังไว้แล้วนะครับ เด้อ เอาโอ้คือสตาร์ทง่ายแต่ว่า เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการตัดนะครับผมเอาใส่อุปกรณ์ป้องกันกันครับ เดี๋ยวอย่า เป็นพวกเศษก้อนหินเศษ หญ้าแข็งนะครับ มันสิเสียบเอา นี่นะครับผม อันนี้นะครับพี่น้องเฮาก็ตัดไปได้รอบนึงแล้วนะครับ แต่ว่าขากลับนี่ผมสิตัดนี่นะครับ ผมก็คือว่า นี่ครับ เวลาเฮาตัดคือก็เฮาตัดไปไล่เดียวนะครับ ผม เฮาสิบ่ได้ตัดไปซ้ายไปขวานะครับ เพราะว่า ปัจจัยสำคัญเฮาก็คือเอาหญ้าไปให้งัวนะครับ ผม เฮาก็จำเป็นต้องได้ตัดไปทางเดียว ด้านเดียวฝั่งเดียว นี่นะครับ เดี๋ยวในลักษณะใบนะครับ ใบตัดของเฮานี่ก็ ใส่เป็นใบกลมนะครับ ผม เป็นหยังคือใส่ใบกลมนะครับ เพื่อหญ้าที่บ่กระจุยกระจายนะครับ ผม เวลาถ้าเขาใส่เป็นใบใบเดียวที่เป็นเหลี่ยมยาวๆนะครับ ผมมันสิตีหญ้าให้มันแตกเด้อพี่น้อง นี่นะครับ แต่มันก็บ่มีหยังหลายครับ เทคนิคการตัดหญ้าบ่ให้มันกระจายนะครับ เอา อันนี้เดี๋ยวผมมาตัด พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกันนะครับ ก็บ่ยากนะครับ ผม บางคนเพิ่นก็ บ่เข้าใจตัดนะครับบางคนผมก็ไปเห็นเนี่ยโอ้ย หญ้าเป็นกองงามๆอยู่พี่น้องเพิ่นก็ตัดโฟงไปทั่วทิศทั่วแดน มันย่ำเวลาเขาเก็บจังซี่มันเก็บยากพี่น้องเอา พี่น้องเดี๋ยวใส่แว่นตาก่อนครับ เซฟตี้ตาของ เดี๋ยวมีเศษหินเศษไม้หยังโฟงใส่นะครับผม นี่นะครับผม ขอเบิ่งใกล้ๆครับ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เอานี่ครับพี่น้อง นี่เขาก็ได้ตัดเสร็จแล้วครับผม นี่ นะครับ ลักษณะท่าทาง งานคือเขาตัดเสร็จนะครับ มันจะออกมาประมาณนี้นะครับผม เวลาเก็บเขาก็ไม่ได้เก็บยากพี่น้องไม่ได้เอาไปเอาคาดมากวดไม่ได้ หาหยังมาตุ่มนะพี่น้อง เดี๋ยว เรื่องวิธีเก็บของผมนะครับเออโอ้ยน้ำ เอาพี่น้องเนี่ยนะครับ ม้วนม้วนม้วนใส่กันแบบนี้เลยนะครับเนาะ พี่น้อง นี่ก็รถมาแก่หญ้าเขานะครับเด้อ เดี๋ยวเขาไปเอาข้างในผมก่อนครับ ไม่หอดเคียงเสียงนะครับเด้อรถคันนี้ สุดยอดเลย ทีมงาน วิถีไทยบ้านนะครับโอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยพี่น้อง ไปไป น้ำมันนะครับน้ำมันเติมมันเครื่องตัดหญ้า <laughs> มันค่อยแห้งอาจารย์มาพี่น้อง อาจารย์มันดึงบ่ติด ไป นี่ก็เป็นสวนต้น ฝรั่งนะครับต้นหรือว่าต้นบักซีดาเขานี่แหละพี่น้อง เนาะเสี่ยวส้มนี่ละก่อน เนี่ย ว่าสี่ตัวนะครับ กินยาเมื่อลายไปไหนว่าสี่ตัวนี่
อ๋อถ้า มื้อละ ถ้าเต็มนี้ก็ได้มื้อเดียวอะครับ
อ๋อเต็มซาลียัดยัดนี่บ่
เต็ม
ยัดบ่
บ่ครับ
ไม่ยัดพอดีเพียงคอก
ถ้าถ้ายัดขึ้นได้สองมื้อครับ
อ๋อมือเดียว
กินหญ้าเก่งคือหยังนี่ครับ
เฟื่องกินบ่
เฟืองบ่มีให้กินแหละ
ไอ้กินจะนะแต่หยามันถูกตายเลยเว้ยพี่น้อง <laughs>
หาหญ้านำก็บ่ทันครับ
เออ
งัว กินเปลืองคัก
เนี่ยครับผม ก็บ่ไกลบ้านนะครับมาเอาซ้ำนี่ก็ใกล้ๆก็ขี่รถไถมาเอาเลยพี่น้อง ไป นี่นะครับลักษณะที่เขาตัดหญ้าแบบ ที่ผมว่านะครับนะมันจะเป็นกองพอดีพอดีมันจะไม่ได้กวดแบบนี้นะครับผม